ให้พี่น้องทายว่าในอันนี้มันมีอหย่างเอา <laughs> เป็นม้วนๆเป็นขดๆใบตองเนี่ยนะครับ นี่ ให้ทายเบิ่งว่ามีอหย่างบ่เอาในนี่ <laughs> เด็กรุ่นใหม่สิบ่รู้รวมถึงคนที่บ่ใครได้อยู่นำบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะสิบ่รู้เลยแหละ <laughs> ตั้งแต่กี้อีสานบ่เจ้าเป็นเด็กน้อยก็สิเอาน้ำจังซี่แหละพี่น้องไปกี้กิน ไปเสียบไม้ปิ้งกิน เป็นโปรตีนอย่างดีเลยนะพี่น้องนะในโตนี่ เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิเปิดให้เบิ่งนะว่ามันมีอย่างอยู่ในนี่นะครับ นี่ <laughs> อยากเบิ่งบ่ล่ะ อยากรู้บ่ล่ะ เป็นโตจังไดจุดแถวบ้านสิเอิ้นว่าขุลูนางอ้วเด้อพี่น้อง อยู่ในนี่แหละ <laughs> สิออกโตขาวๆนี่เห็นเนาะสิอยู่ในนี่เลยเนี่ยสวยงามตัว เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อแกะเลยบ่พี่น้องนะสิแกะเลยนะครับ สิขี้ขี้ให้เบิ่งเลย ว่ามันเป็นโตจังไดนะครับ <laughs> โอ้ มันพันแน่นเนาะ <laughs> พันแน่นพันแน่นเบิ่งเด้อสิแกะแล้ว <laughs> ของบ่แปลกแต่ว่าพี่น้องสิบ่รู้เลยแหละว่าอีหยังอยู่ในนี่นะครับบ่แม่นสมงัวบ่แม่นฮอสมเด้อ <laughs> แกะเลยแกะเลย แกะทีละอันขาวจูนพูนนะ เห็นบ่ <laughs> ของบ่แปลกแต่พี่น้องบ่เคยรู้กันแล้วกันแหละบ่ส่วนมากสิบ่เคยเห็นนะพี่น้องนะอันนี้เป็นผีเสื้อมั้งนะครับหนอนผีเสื้อที่อยู่ในใบกล้วย หรือว่าขูรูนางอ้วขาวจูนพูน <laughs> สวยงามบ่ล่ะ <laughs> มีหลายตัวเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็สิห่อมันไว้คือเก่านะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็มีคือกันบีบเบิ่งแล้วมีนะครับ อันนี้ห่อมันไว้ก่อน ปิดมันไว้